SUV งวดผ่อนหลักพันตลอดสัญญา Beauty Review วันนี้นะคะ เรามาอยู่กับน้อง Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะมาด้วยสีน้ำตาลนะคะคุณพี่คะโครงสร้างเดิมทั้งคันสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวน้องให้ดูรอบๆกันก่อนนะคะ น้องคันนี้เป็นรถทรง SUV นะคะ งวดผ่อนสบายๆนะนี่เลยนะ สวยงามมากๆ ออปชั่นนะคะ มาให้ครบมาให้เต็มนะคะ ส่วนเรื่องระบบของความปลอดภัยนั้นก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ว่าตัวนี้น้องมีอะไรมาให้บ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็น ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะคุณพี่ขาออกใหม่นะคะ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องให้ราคาพิเศษตั้งแต่ต้นคลิปกันเลยนะคะ รับไปเลยราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณพี่เรียกได้ว่าคุ้มมากๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ของเราคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมนะคะกับโลโก้ของ Mazda ชัดเจนแบบนี้นะคะ เป็นสีชุบโครเมียมนะนี่เลยนะ มาพร้อมกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีน้ำตาล เรียกได้ว่าลงตัวมากๆนะคะ กระจังหน้าระบายความร้อนได้ดีนะคะคุณพี่คะสำหรับคันนี้นะคะเขามาด้วยไฟโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ ดวงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณพี่คะและมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ให้มากันจุกๆกันเลยนะคะคุณพี่นี่เลยนะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันนะคะ คุณพี่ขานี่เลย ล้อของเขานะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ คุณพี่ขาเป็นสี two-tone นะ มาพร้อมกับสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่ขาคันนี้นะเป็นยางนะคะ ขอบ สองหนึ่งห้า นะคะทับห้าสิบ ขอบ สิบแปด นะคะ คุณพี่ขาใครออกรถกับบิวตี้นะคะ น้องเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะ น้องเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ซุ้มล้อด้านในกัน ตัวนี้นะคะซุ้มล้อด้านในเขาจะเป็นแบบเดิมๆนะคะคุณพี่ขาไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนไม่มีการขันน็อตมานะคะนี่เลยนะให้ดูกันแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนั้นนะคะคุณพี่ขาเขาทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแถมไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะคุณพี่ขาสำหรับคันนี้นะตรงด้านฐานนะคะจะเป็นสีดำนะคะสวยงามมากๆนะจ๊ะคันนี้จะมาพร้อมนะคะกับกุญแจ keyless แบบนี้เลยนะคะสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะเป็นแบบ keyless นะคะในส่วนนะคะของ ที่เติมน้ำมันเขาจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายของคนขับนั่นเองนะคะคุณพี่ขานี่เลยนะเดี๋ยวน้องเปิดให้ดู ตัวนี้นะคะจะรองรับน้ำมันเบนซินนะคะหรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะคะเก้าห้า เก้าหนึ่งเติมได้นะคะ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้เลยนะคะคุณพี่ขาสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะคะตัวนี้เขาจะมาด้วยทรงของห้าประตูนะคะคุณพี่ขาที่รับสัญญาณอากาศจะเป็นแบบคีบฉลามมาให้นะคะนี่เลยนะตัวนี้มีไฟเบรกให้ด้วยนะคะไฟเบรกไฟถอยนะคะแล้วก็กระจกด้านหลังนะคะจะเป็นกระจกไล่ฝ้าอัตโนมัตินะคะนี่เลยนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในของน้องกันนะคะว่าน้องให้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนี่เลยเป็นกล้องมองหลังที่มาจาก ศูนย์กันเลยนะคะมาจากโรงงานนะนี่เลยนะช่องเก็บสัมภาระด้านในนะคะคุณพี่ขากว้างขวางมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าน้องให้อะไรมา สำหรับตัวนี้นะคะน้องจะมีนะคะเป็นล้ออะไหล่มาให้ด้วยนะคะคุณพี่ขามีล้ออะไหล่นะคะแล้วก็มีชุด ประยางมาให้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะไม่มีชนหนักไม่มีทำสีมานะคะคุณพี่ขาหมุดเดิมอาร์คเดิมยังอยู่ครบนะคะนี่เลยนะลองให้ชมกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะหมุดเดิมอาร์คเดิม เดิมๆเลยนะคะคันนี้นะนี่เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของด้านในนะคะสำหรับด้านในกันนั้นนะคะ น้องจะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในส่วนของด้านในกันเลยนะคะเริ่มจากประตูนะคะสำหรับประตูนะคะตัวนี้เขาจะทำนะคะออกมาเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะเป็นตัวหนังนิ่มนะคะส่วนตรงนี้จะเป็นแบบกำมะหยี่นะคะไม่ใช่โลหะหรือไม่ใช่พลาสติกแข็งนะคะนี่เลยเขาจะมาพร้อมนะคะกับที่ปรับกระจกแบบไฟฟ้านะคะมีระบบ central lock มาให้ด้วยนะมีที่แบบปิดไม่ให้เปิดหน้าต่างนะคะเผื่อเรามีเด็กเนาะแล้วก็ กระจกทั้งสี่ด้านนะคะทั้งสี่บานนะคะเป็นแบบเป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะคะ คุณพี่ขานี่เลยนะ มาดูในส่วนของเบาะกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะมีเป็นเบาะหนังมาให้นะคะ เบาะหนังนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะเขาจะมีเป็นแบบกำมะหยี่มาให้เพื่อระบายความร้อนระบายอากาศ และซับแรงกระแทกของหลังของเราได้ดีมากๆนะคะทำให้ไม่เมื่อยนะคะ เวลาขับขี่นานๆนะคะคุณพี่คะเป็นเบาะที่ทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ นี่เลยนะ ระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะคุณพี่ขาตรงนี้นะ เขาจะมีที่เปิดกระโปรงด้านหน้า และมีที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ของคนขับนะ แล้วก็จะมาด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ cruise control นะคะ คุณพี่ขานี่เลยนะ เป็นพวงมาลัยแบบ cruise control สามารถนะคะลดเสียงรับสายวางสายได้ผ่านในพวงมาลัยที่เดียวเลยนะคะ คุณพี่ขาแล้วก็ตัวเรือนไมล์ของเขานะคะ จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ คุณพี่ขานี่เลยนะ ส่วนตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมนะคะกับที่ปรับแอร์แบบ manual นะคะ แล้วก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะนี่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ขาตรงนี้นะคะ สามารถปรับฟังก์ชันหน้าจอได้โดยที่เราไม่ต้องแบบก้มมองนะคะคุณพี่ขาใช้มือปรับแล้วก็มองที่หน้าจอได้เลยนะคะคุณพี่ขาสะดวกสบายมากๆนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าของเรานะคะเขาจะมีเป็นสีดำนะคะคุณพี่ขาสีดำนะคะ เป็นพลาสติกแข็งตัดกับพลาสติกนิ่มนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเก๊ะใส่ของด้านล่างตรงนี้เลยช่องกว้างๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยนั้นเขาจะมีแอร์แบ็กมาให้ลูกค้านะคะ ถึง ห้าหก จุดกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยนะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ สำหรับด้านบนนะคะเขาจะมาพร้อมนะคะกับสีเบจเนาะจะมาพร้อมกับสีเบจนะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องหนังสือมาให้ด้วยตรงด้านหน้า แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่แว่นตาตรงนี้เลยนะคะคุณพี่ขาสวยงามมากๆนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ คุณพี่ตรงนี้นะจะมีที่ เชื่อมกับคาร์ซีทมาให้ด้วยนะคะ ถ้าเรามีลูกเนาะอยากพาลูกไปเที่ยวหรือเดินทางนะคะ สามารถนะคะเอาคาร์ซีทขึ้นบนรถแล้วก็เชื่อมต่อกับเบาะได้เลยนะคะ ปลอดภัยมากๆนะคะ คุณพี่คะนี่เลยนะ สวยงามนะคะ คุณพี่คะดีไซน์เขาทำออกมาได้หรูหราเนียบมากๆนะคะสำหรับ Mazda คือขึ้นชื่อเรื่องของความเนียบอยู่แล้วนะคะ นี่เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องน้องจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณพี่คะแล้วก็ตัวนี้นะน้องให้ดูนะคะ ขอบประตูนะคะคุณพี่ขาตัวนี้นะคะเขาจะมากับอของเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการทำสีไม่เคย ไม่เคยผ่านการทำสีใดๆมานะคะ หมุดเดิมอาร์คเดิมยังอยู่ครบนะคะ รูกลมๆคมๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ขานี่นะ ทั้งสี่ด้านนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณพี่น้องไม่เคยผ่านการทำสีมานะคะ คุณพี่ขาเดิมๆทั้งคันเลยนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะคุณพี่จะเป็นน็อตเดิมหมุดเดิมอาร์คเดิมหมดเลยนะคะคุณพี่ขายังไม่มีการขันใดๆมาทั้งสิ้นนะ อ่าสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะสติกเกอร์ไม่ลอกไม่ลายนะคะคุณพี่ขามีเลขเครื่องชัดเจนนะคะคุณพี่ขานี่เลยนะสวยงามนะคะ เรามาดูต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะเริ่มจากฝากระโปรงนะคะคุณพี่ขาตัวนี้นะจะเป็นฝากระโปรงแบบเดิมๆนะคะยังไม่เคยผ่านการไขนะคะน็อตยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะคุณพี่นะด้านบนนะคะหมุดเดิมอาร์คเดิมยังอยู่ครบนะคะคุณพี่สติกเกอร์ไม่ลอกไม่ไหลนะคะยังอยู่เหมือนเดิมนะนี่เลยสวยๆงามๆแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นโครงสร้างเดิมคานเดิมให้เลยนะคะคุณพี่ของเรานะคะรับประกันให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกลับไม้ไฟไหม้ย้อมแมวน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะคุณพี่คะนี่เลยนะยังเป็นของเดิมเดิมอยู่ทั้งหมดนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องแบบ Sky Active Technology นะคะคุณพี่คะประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้นะนี่เลยนะ สวยงามมากตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ Beauty เนาะหรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะมาออกรถกับ Beauty นะคะน้องนะคะเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้เลยเปลี่ยนแบตลูกใหม่ยังไม่พอนะคะน้องให้ยางใหม่ไปด้วยทั้งสี่เส้นนะคะคุณพี่คะและสำคัญยิ่งกว่านั้นคือน้อง warranty ให้สูงสุดถึงสองปี สองหมื่น กิโลกันเลยนะคะคุณพี่ขานี่เลยนะแถมเติมน้ำมันให้ฟรี หนึ่งพัน บาทไปขับกันแบบจุกๆกันเลยนะคะคุณพี่ขาเรียกได้ว่ามีแต่ได้กับได้นะคะสำหรับคนซื้อรถนะคะรับส่วนลดโปรโมชั่นสูงสุดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะคะคุณพี่ขาแต่ถ้ามีคนแนะนำมานะคะคนแนะนำรับค่าแนะนำสูงสุดไปเลยถึง หนึ่งหมื่น บาทกันเลยนะคะคุณพี่ขาเรียกได้ว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะได้ทั้งคนซื้อได้ทั้งคนพามานะคะคุณพี่ขาคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนาะสำหรับนะคะลูกค้านะคะที่สนใจ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า นะคะหรือ แอท สี่ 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 เอ Beauty สามเหลี่ยมออโต้นะคะคุณพี่ขา ฝากคุณพี่นะคะกดแชร์กดติดตามนะคะกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะคุณพี่ขาเดี๋ยวคลิปหน้า Beauty จะพามารีวิวนะคะรถเกรด A รุ่นไหนนะคะคุณพี่ขาเดี๋ยว Beauty จะพามารีวิวนะคะหรือถ้าคุณพี่ท่านไหนอยากให้ Beauty รีวิวนะคะรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะคุณพี่ขาสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลย Beauty อ่านทุกคลิปทุกเมนต์เลยนะคะคุณพี่เดี๋ยวน้องจะพาไปรีวิวนะคะและคุณพี่ท่านไหนนะคะอยากที่จะออกรถกับ Beauty นะสามารถทิ้งเบอร์โทรทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว Beauty นะคะติดต่อลูกค้าไปทันทีนะคะคุณพี่ราคาพิเศษแน่นอนนะคะใครที่สนใจนะคะฝากนะคะกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ
Take me back to the ground.